อ่ะคุณผู้ชมคะท่ามกลางวิกฤตโควิด สิบเก้า ที่กำลังระบาดหนักในขณะนี้ หลายคนยอมรับนะคะ ได้รับผลกระทบจริงๆ โดยเฉพาะเรื่องของรายได้ แล้วก็การหาแหล่งเงินกู้นะคะ เพื่อที่จะใช้หมุนเวียนในชีวิตประจำวันค่ะ วันนี้ LINE BK ค่ะ ผู้ให้บริการ Social Banking รายแรกของไทยเสนอตัวช่วยในการเข้าถึงแหล่งเงินกู้ออนไลน์ง่ายๆ ผ่านบริการวงเงินให้ยืมค่ะ ซึ่งเป็นบริการขอสินเชื่อง่ายๆ ผ่านแอปพลิเคชัน LINE นะคะ ซึ่งเกิดจากความร่วมมือของ LINE และธนาคารกสิกรไทย สินเชื่อวงเงินให้ยืม LINE BK มีจุดเด่นก็คือสมัครด้วยตัวเองผ่าน LINE ได้ทุกอาชีพ พ่อค้าแม่ค้าหรืออาชีพอิสระก็สมัครได้ค่ะ ไม่ต้องใช้สลิปเงินเดือน รายได้เพียง เจ็ดพัน บาทก็สมัครได้ ได้วงเงินสูงสุด แปดแสน บาท หรือว่า ห้า เท่าของรายได้นะคะสำหรับผู้ที่สนใจวิธีสมัครง่ายๆเลยค่ะคุณผู้ชมเริ่มจากการเปิดบัญชี LINE BK ก่อน โดยคุณผู้ชมเข้าไปที่แอปพลิเคชัน LINE นะคะ จากนั้นก็กดไปที่ปุ่ม Wallet แล้วก็ตามด้วยกดที่ LINE BK เพื่อเริ่มขั้นตอนการเปิดบัญชี และทำตามขั้นตอนไปจนกว่าจะขึ้นคำว่าเปิดบัญชีสำเร็จค่ะ เมื่อเปิดบัญชี LINE BK เรียบร้อย คราวนี้ก็ให้กดเมนูวงเงินให้ยืมในหน้าหลักของ LINE BK จากนั้นกดสมัครแล้วทำตามขั้นตอนที่ระบบแจ้ง เมื่อกรอกข้อมูลเรียบร้อยให้รอผลพิจารณาที่จะแจ้งผ่านทาง LINE ค่ะ และเพื่อช่วยเหลือลูกค้านะคะ LINE BK ยังมีดอกเบี้ยพิเศษด้วย เก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนาน สอง เดือนแรก สำหรับลูกค้าใหม่ที่ได้รับอนุมัติวงเงินตั้งแต่วันนี้จนถึง สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ค่ะ นอกจากนี้ LINE BK ยังมีบริการอื่นๆอีกด้วยนะคะ อย่างเช่น โอนเงินในแชท LINE ได้ทันที รวมไปถึงบัญชีเงินออมดอกพิเศษหรือว่าบัตรเดบิตค่ะ คุณผู้ชมสามารถดูข้อมูลเพิ่มเติมกันได้ที่ LINE Official Account at LINEBK นะคะ หรือว่าสามารถสแกน คิว อาร์ Code ที่กำลังขึ้นอยู่หน้าจอแบบนี้ได้เลย ใครสนใจก็เอามือถือขึ้นมาแล้วก็สแกน คิว อาร์ Code ได้เลยค่ะ
ค่ะ